อุจิผาแล้วแม่มาต้องเนียนก่อน
นี่แกยังทำการบ้านไม่เสร็จอีกเหรอโถ่แม่ดูสิปากกาผมเนี่ยมันเขียนไม่ติดดูสิแม่
เอาน้ำมะนาวหน่อยไหมแม่
เอาเหรอแต่กูมีปากกาให้มึงกูมีเป็นร้อยแท่ง
โถ่เฮ้ย
ถ้ากูกลับมาแล้วมึงยังทำการบ้านไม่เสร็จอีกแล้วก็มึงตายแน่
เชื่อ
เฮ้ยไอ้ลูกเวน
เชื่อใครจะทำให้บ้าล่ะเล่นโทรศัพท์ดีกว่าเรา
10 นาทีต่อมา
เดี๋ยวนะมันลืมอะไรบางอย่างไปเลยโถ่ย ทำยังไงวะเนี่ย เอ้ย จะทันไหมวะเนี่ย
แกนั่นแหละที่จะมาเป็นแฟนลูกสาวฉัน แกน่ะมันไม่มีดีอะไรเลย ออกไปซะ ออกไปจากบ้านฉัน
พอจะรู้แล้วต้องทำยังไงถ้าจะขอให้ยายนั่นช่วยมันได้ผลแน่นอนแต่ว่า โถยต้องมีของไปให้สินะ งั้นขอจิกตูดเป็ดไปก่อนนะแม่ขอนะ ส่งแบบธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวโลกไม่จำต้องขับโดรนขึ้นไปส่งนี่
เด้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  เด้อะอะไรวะฮะของขวัญเหรอเอามานี่ขอบใจนะ ฮะคืออะไรอ่ะ
ช่วยทำการบ้านให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวฉันจะรีบทำให้นะ
โถ่เสร็จยังวันนี้
กอไก่ขอไข่
5 นาทีต่อมาเดี๋ยวนะมันลืมอะไรไปอย่างเลยฮะ แม่มาแล้ว โถ่ทำเสร็จยังวันนี้โถไม่ได้การแล้วต้องงัดตำรา พิธีบุกบ้านสาวนี่ อยู่นะโอเคปีนไปเลย
เลอะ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 
ถึงสักที โถ่เว้ยหลับอยู่เหรอวันนี้โอเคฉันขอนะ เสร็จยังวะอู้แม่มาแล้ว
มันทำการบ้านเสร็จยังนะไอ้ลูกเวนทำการบ้านเสร็จหรือยัง
แม่มาพอดีเลยเนี่ยผมทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยไม่ได้เราต้องเช็คนี่ถูกต้อง
ให้ตายก็ไม่รู้หรอกนะ ตีมอนดีกว่าละโอ้โหได้แหวนไปขอเมียแต่งงานด้วยเรา
นี่ถูกหมดทุกข้อเลยมันมีอะไรแปลกๆกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะนี่มันไม่ใช่ฮะ ปากกาไฮดรอลิก ปากกาไฮดรอลิกผลิตเมื่อปี 1992มันไม่
一支完整的笔芯可以写9092字。
ถูกต้องนะเนี่ยนี่แกไปโลกอนาคตได้หรือไงกันจริงๆมันต้องตอบผลิตเมื่อปี
我把你的试卷抄了一遍，一共1986字，消耗的笔水是一共
1986 นะแกดูมือปากกานี่สิมันเหมือนไม่ได้ถูกใช้มาเลย
但是我出门给你的新笔笔水一点都没少，所以真相只有一个。
นี่แกไม่ได้เขียนเองใช่ไหมไม่นะแม่แกให้ใครเขียนให้บอกฉันมาเดี๋ยวนี้
ผมทำเองนะผมไม่ได้ให้ใครทำให้เลยก็อยู่แต่ในห้องผมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะแม่
ผม ฮะเชือกอะไรวะเนี่ยฮะ อ๋อกูรู้ละเดี๋ยวก่อนหลบไปซ้ายลูกเวน เฮ้ย ยังอยู่เฮ้ย ฮะคุณคนนี้เนี่ย
เข้าบ้านคนอื่นไม่ขออนุญาตเลยนะเจ๊
ใช่ไหมเนี่ยฮะเฮ้ยนี่มันตูดเป็ดบ้านกูนี่วะไอ้สองอย่างนี่มันคืออะไรไอ้ลูกเวนไม่นะแม่ผมอธิบายได้นะแม่เดี๋ยวก่อนแม่เฮ้ยมึงได้อธิบายแน่แต่มึงต้องไปอธิบายในนรก
แม่ไม่นะได้โปรดแม่แม่